พานท้ายนี้เป็นไม้มะริดนะครับ วางชุดยิงสำหรับ CZ 452 ต่อพิลล่าทองเหลือง แกะลายกระโจมหน้าเขียนชื่อรุ่นนะครับ เขียนชื่อรุ่น แกะลายกันลื่นที่มือจับ แล้วก็ที่พานท้ายเขียนว่า Hunter .22 Rimfire ด้วยโลโก้ รูปเป้านะครับ ต่อท้ายด้วยไม้พยุงขั้นด้วยอะคริลิก ยางรองเป็นยางรองแบบยางพารานะครับ แกะสลักลวดลายไว้ด้วย ยกแก้มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้จะมีตำหนิตรงที่รองแก้มฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือจะเป็น ตาไม้ ซึ่งเป็นรอยลานตรงนี้ เก็บงานไปนะครับ ปกติ ไม้มะริด จะเปิดราคาไว้ที่ 6,500 นะครับ สามารถ ทักเข้ามาต่อรองราคาได้นะครับ